สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมาปลูก ลงกระถางกันนะคะ อันนี้ก็เป็นว่านลางเงินนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น รวยล้นฟ้าหรือว่า อันนี้ลางเงินเนาะ อันนี้ก็เป็นรวยล้นฟ้าหรือว่าว่านเพชรฉลูกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวพรรษาดอกสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระถางเลยนะคะ ใส่กระถางไว้ก่อน ก็เป็นขุยมะพร้าวผสมมะพร้าวสับ ต้นอ่อนจังเลย ต้นอ่อนอ่อน จะรอดไหมเนี่ย ต้องปลูกในกระถางไว้ก่อนนะคะ เพื่อการอนุบาลไว้ก่อน อันนี้ก็ ต้นเขาอ่อนนะคะ คอดินอ่อนมากๆเลย ก็กลัวจะไม่รอด ของบ้านไร่วังพยอมดอกสีเหลืองปีนี้ยังไม่เห็นขึ้นเลย หรือว่าใบไม้ทับถมจนขึ้นไม่ไหวก็ไม่รู้ สีขาวก็ยังไม่เห็น หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเดินไปเมื่อกลางวันนี้ก็ยังเดินไปไม่ถึงเลย เหนื่อย ออกไปปลูกต้นไม้ข้างนอกมาก็ได้ไม่กี่ต้น ร้อนจัดวันนี้อากาศร้อนจัดมากๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่เคยทำงาน กลางแจ้งเนาะ โหตายเลย ร้อนมากๆเดี๋ยวอันนี้ก็จะลง อันนี้ลงหัวเดียวเลย เพราะว่าหัวเขาใหญ่นะคะ ของบ้านไร่วังพยอมมีก็ ไม่รู้เป็นอะไรคอยจะยุบอยู่เรื่อยเลยรากไม่มี ไม่รู้ว่ารากทำไมถึงเน่า หรือว่าอยู่กลางแจ้งทั้งวันเกินไป หรือว่าดูแลไม่ทั่วถึง อันนี้ก็จะได้อีกหนึ่งต้นอีกหนึ่งกระถางนะคะ แต่รากอันนี้เขาดีจังเลย รากเขาเยอะมากๆของบ้านล่างพยอมรากไม่ค่อยจะมีบางทีหัวหนึ่ง มี 2-3 เส้นเท่านั้นเอง อันนี้เราก็ ปลูก รวมกันนะคะ ก็ ถ้าเราจะต้องการขยายพันธุ์เราก็ใส่กระถางไว้แล้วก็ดูแลให้ดีๆพอเขาแตกหน่อขึ้นมาเยอะๆเราก็สามารถที่เราจะขยายพันธุ์ได้นะคะ อันนี้ก็ เมื่อ2 ปีที่แล้วบ้านไร่วังพยอมก็ ไปอุดหนุนคุณยายมานะคะ ร้อยกว่าหัวได้นะคะคุณยายขายหัวละ10 บาท ก็ซื้อแต่หัวมา แล้วก็เอามาใส่กระถาง รอให้เขาออกดอก เมื่อเขาออกดอกแล้วเราก็จำหน่ายนะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง ก็ตอนนี้คุณยายที่ว่าอายุ88ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ คือก็ชรามาก แล้วก็ ตอนนี้ลูก ที่ไม่เคยสนใจเลย ก็กลับมาอาศัยอยู่ด้วยแล้วก็ไม่ดูดำดูดีมีแต่บ่นว่ายายแก ก็เนาะ คนแก่ ไม่เอาใจไม่พูดคุยด้วยแถมยังดุตวาดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันก็ไม่ไหว ทำให้บั่นทอนจิตใจผู้สูงอายุมากกว่า เลยบ้านไร่วังพยอมก็ เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไปนะคะเพราะว่าไม่ค่อยถูกโฉลก ไม่ค่อยถูกโฉลกกับคนที่ดุด่าว่าพ่อแม่นะคะ ไม่ค่อยถูกโฉลก นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ทั้ง รวยล้นฟ้า นี่ค่ะ ว่านรางเงินนะคะแล้วก็ ต้นข้าวพรรษาดอกสีชมพูนะคะ อันนี้ก็ต้องทยอยแยกกันปลูกนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ